เปิดต่อนี่โอ้โห
ไม่เปิดได้แต่ monster วะ
โอ้โหเกลือ คุณเปิดได้ monster ก็ยังดีกว่าไม่ได้เลยนะไหนลอง one punch one punch นี่โอ้โหตายหมดโคตรเท่นะครับไปไหนแล้ววะไปไหนแล้วโอ้โหไปอยู่กลางนะไปอยู่กลางน้ำนี่ผมก็ตามไปช็อตคุณได้นี่นี่นี่มาตัวนี้เป็นอะไรเป็นจิงโจ้เหรอแฮมแต่ก็จะไปเริ่มกันอย่าลืมกดไลค์กด
เลย
Subscribe และก็กดแจ้งเตือนด้วยนะถ้ากดแล้วไปดูคลิปกันเลย โอเคนะครับแล้วก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็ขอต้อนรับสู่เกม Minecraft อีกแล้วครับผม เย้ฮูฮูนะครับวันนี้ก็ไปแล้วนะครับผมสำหรับเกม Minecraft อีกเช่นเคยและในวันนี้เรามากันใน Minecraft Lucky Block นั่นเอง หลังจากที่ห่างหายก็ไปนานมากๆเลยนะครับซึ่งครั้งนี้เนี่ยเราก็มากับ Lucky Block Jujutsu Kaisen นั่นเอง ก็ถามว่าทำไมต้องเป็นเรื่องนี้นะครับผมนะก็เอาจริงคือผมรู้สึกว่าผมเปิด Lucky Block ดาบฆ่าศูนย์ไปเยอะมากๆแล้วอะ <laughs> ก็ขอมาสลับมาเป็นจิวจุสึบ้างแล้วกันนะครับผมซึ่งวันนี้แล้วก็มากับใครครับเนี่ย
ชื่ออะไรวะ ชื่อคุณว่าครับ
จำชื่อตัวเองไม่ได้โอ้โหสุดยอดนะก็แน่นอนนะครับนะและเราก็จะมาเปิด
<laughs>
Lucky Block ทั้งหมดเพื่อปะทะกับน้องมุสันนั่นเองนี่
เรียกน้องได้เหรอ
นั่นน่ะสิเรียกน้องได้หรือวะ
เรียกน้องเรียกน้องได้เหรอ
เขาก็อยู่มาหลายพันปีนะงั้นเรียกพี่แล้วกันนะ <laughs> โอเคเรียกพี่แล้วกันเราจะปะทะกับพี่มุซันนั่นเองนะ ก็ถามว่าทำไมต้องเป็นมุซันนะครับผมนะก็ไม่รู้สิผมคิดว่าสเกลพลังของจูจูสุมันดูเวอร์ไปหน่อยอะ <laughs> อารมณ์แบบว่ากลางอาณาเขตทีหลายๆตัวก็น่าจะตายแล้วอะไรอย่างนี้นะครับก็เลยอ่ะลองมาปะทะกับมุซันดูหน่อยดีกว่านะครับข้ามเรื่องกันไปเลยนะดูซิว่ามุซันจะสามารถทนแรงคุณไสยของพวกเราได้หรือเปล่าแต่ว่าใดๆก็แล้วแต่ก็ต้องอยู่ที่ดวงของ Lucky Block นะครับโดยกติกาก็คือเราจะเปิด Lucky Block ทั้งหมด80บล็อกแล้วค่อยมาสู้กับมุซันนั่นเองแล้วคุณจะวางทำไมเนี่ยฮะโอ้โห
Okay.
เกะกะของทางนะอ่ะโอเคคุณพร้อมยัง
อีกทีหนึ่งตายแล้วเนี่ยอีกทีหนึ่งตายแล้วเนี่ยตีทีหนึ่งตายแล้วเนี่ย
ไอ้ที่ได้โอ้โห
<laughs> ตีทีหนึ่งตายแล้วเนี่ย
ตีโคตรแรงนะอ่ะโอเคครับพร้อมยังพร้อมยัง
แป๊บนึงบินอยู่
เอาโอเคโอ้โห โกงด้วยโคตรโกงอ่ะ
<laughs> มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
โอเค อ่ะพร้อมแล้วก็3 2 1เลยไปเลยโอเคผมมาฮะ16กับ64นะมาเริ่มเลยดีกว่าปุ๊บนี่เปิดมาลามะมาทักทายเลยทีเดียวเชียว
นี่ โอ้โห
นะ โอ้โห
โอ้โห
เสียงก็มาแต่ไกลเหมือนกัน
โอ้โหตายแล้ว
<laughs> อะไรวะเนี่ย อันนี้คือดวงใช่ไหม วิคิดถึงบรรยากาศการเปิด
ใช่อันนี้คือตัว
Lucky Block มากเลยคือไม่ได้เปิดมานานมากแล้วนะครับโอ้อันนี้มีนกแก้ว
ไม่คิดถึงสักนิด
โอ้ยโอ้ยโอ้ creeper
ไม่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 คิดถึงสักนิด
โอ้โห ทำไม lucky block นี้เป็นโหดมากเลยอ่ะไม่ลืมไปเลยเนี่ยว่าจะโหดขนาดนี้นะครับโอเคเปิดต่ออันนี้
เอ้
อะไรเนี่ยอันนี้เป็นซุป
ย
ซุปเน่าเหรอไม่เอาอ่ะขอแบบอะไรเด็ดๆได้ไหมปึ๊บไม่มี
ดาบดาบดาบอุตะไม่มี
นะครับไม่มีเลยจังหวะนี้โอ้โหมี
คิว
sunshine sauce โอ้โห
ไม่มีสิ
enchant โหดโอ้ โอเครู้เรื่อง โอเคครับผมนะเราห้ามใกล้
ทีวาย
Muzan ด้วยนะครับไม่งั้นเราจะโดน Muzan ฆ่าก่อนนะโอเคมาแล้วก็เปิดปุ๊บนี่โอ้โห skeleton ขอบคุณมาก skeleton ตรงนี้ไม่มีตรงนี้โอ้ยโหไม่มี นี่ไงได้แว่นมากิมาโอ้โหขอบคุณมากเปิดตั้งนานได้แค่แว่นมากิผมเปิดไปแล้ว16กล่องแล้วนะครับโอเคมาเหลือ64กล่องที่เหลือจิงจอกมาทองมาเฮ้ย โอ้โหโอ้
โอ้โอ้ย
โห ดาบของชิกิโมะนะฮะเมื่อกี้เห็นดาบมาตกใจนึกว่ายูตะจะมาแล้วนะแต่โอ้โหไม่ใช่นะฮะเสียดายแหมดีใจเกอร์
ปรากฏว่าเป็นทันจิโร่
แต่คุณก็ตายจังเลยล่ะฮะแหมตายตลอดเลยไงโอเคเปิดต่อครับผมอุ้ยนี่ได้แล้วปราณของอิตาโดรินะ
โอ้ยแมงมุมเปิดได้อะไรเนี่ยแต่ละอย่าง โอ้ย เปิดไฟ
ไม่ใช่แต่แบบอยากได้ของโกโจอ่ะคือแบบของโกโจหรือของยูตะก็ได้นะสองอย่างเนี้ยผมคิดว่าใน mod นี้น่าจะ rare สุดแล้วนะครับโอเคเปิดต่อนี่ใบทองอีกแล้วโอ้โหรวยมากจังหวะนี้มารวยมากเปิดต่อครับผมเปิดต่อนี่โอ้โห
ทำไมเปิดได้แต่ monster วะ
โอ้โหเกลือ คุณเปิดได้ monster ก็ยังดีกว่าไม่ได้เลยนะเนี่ยไม่ได้
เฮ้ยได้แล้ว
ผมยังไม่ได้อะไรเลยเนี่ย
ได้อิตาโดริมาว่ะได้ของอิตาโดริมา
อิตาโดริอีกอะ rate มันง่ายขนาดนั้นเหรอวะ โอเคเปิดต่อโอ้โหได้อันม้ามาขอบคุณมากเฮ้ยจะหมดแล้วนะเฮ้ย
อิตาโดริ ได้อะไรมาเนี่ย
45 กล่องครับผมตอนนี้
ได้กระบองเหล็กมา
นี่ได้ซอมบี้มา <laughs> แต่ขอดาบลองดาบชิโม่หน่อยชิโม่ดาบชิโม่โอ้โหแต่ผมตีทีก็แรงเหมือนกันนะเนี่ยถ้าเกิดว่าต่อยอ่ะไหนลอง one punch one punch นี่โอ้โหตายหมดโคตรเท่นะครับเฮ้ยคุณได้โอ้โหได้ปานโอ้ยไอ้ซอมบี้มันก็เกิดจังเลยต่อย
เลย โอ้ ทำไมเจอแต่อะไรแบบนี้วะ <laughs> นี่ไงใช่ปานเลยเอ้ยไม่ใช่
มันเยอะมากเลยอ่ะ
<laughs> ใช่เขาเรียกว่าคุณใส
นี่ คุณใส่เปิดต่อเลย41กล่องนะครับโอ้โหแมงมุมเฮ้ยทำไมมันเยอะอย่างงี้วะเดี๋ยวขอต่อยก่อนมา มาผมชอบมากต่อยสะใจมากนะครับจังหวะนี้วันนี้ต่อยสะอุ้ยมีแมงมุมตัวเล็กด้วยเหรอโอ้โหแมงมุมพิษก็มาเดี๋ยว โอเคครับผมตอนนี้เหลือ40กล่องนะฮะโอ้โหคุณฟ้าก็ยังตายเหมือนเดิมนะสถิติจริงๆโอเคไปต่อ
วันนี้ผมไม่ตายว่ะ
มาตายอย่างเดียวโอเคอุ้ย unlucky polar bear คืออะไรอ่ะ ต่อยได้ไหม โอ้โหไม่ได้เลย
โอ้ยได้แต่อะไรเนี่ยโอ้ยกองเป่าเอาไม่ไม่
ไม่ได้เลยโอ้ย โอ้
แล้วไม่เล่นแล้ว
<laughs> ใจเย็นๆสิ ไม่เห็นต้องรีบเลยนะโอเคอุ้ยผมได้แว่นมากีบมา2อันเลยเพิ่งเห็นนะฮะเมื่อกี้มันใสไปหน่อยโอเคเปิดต่อเฮ้ยถามจริงโอ้โหเดี๋ยว
ไม่เล่น ได้นิ้วสุกนะมากินได้ปะ
เอ้ยถ้าเกิดคุณเป็นอิตาโดริก็กินได้นะครับก็กินไปเถอะ
กินแล้วทำอะไรได้อ่ะ
ก็เก่งขึ้นแค่นั้น
กินก็ตาย
ไปโอเคจบไปต่อครับผมจังหวะนี้กล่องนี้มันเกลือจริงๆว่ะเอ๊ะหรือพูดว่าผมเกลือเองวะ
เฮ้ยได้ดาบ
โอเคดาบใคร
ดาบ
เป็นไง ทรงเดียวกัน
ลักชัวรี่ซอส
ทรงเดียวกันนะฮะเฮ้ยแต่ถ้าของไม่มาตอนนี้ผมเหลือแค่25 กล่องอะเฮ้ย
ตี
ของแต่ละอย่างมันดูกวนมากเลยนะตอนนี้คุณเหลือกี่กล่องเนี่ย
เหลือ10 กล่อง
โอ้โหผมเหลืออยู่25นะฮะถ้าเกิดว่าใน25เนี่ยยังของดีๆไม่ออกเนี่ยโอกาสน่าจะยากนะ
โอ้ย โอ้ยตาย
น่าจะยากนะโอเคอุ้ยมีเสื้อมาให้ขอบคุณมากมีเสื้อมาให้ก็ยังดี
ไม่อยากเล่นแล้วอ่ะไม่อยากเล่นแล้ว
แล้วคือคุณแล้วตอนดูสภาพเจอแบบเจอมุซันโอ้ยโอ้โหแล้วบิดนี่มากลายเป็นระบิดย่างไปซะโอเคอุ้ยทำไมแต่ว่าของรอบนี้มันเกลือจริงๆนะเนี่ยผมมีความผมสัมผัสได้ว่าของมันเกลือโอเค
เยอะแบบไม่อยากเล่นแล้ว
เย็นๆโอเคตอนนี้เหลืออยู่15กล่องผมเหลือ15กล่องสุดท้ายแล้วอะจะไม่ได้อะไรเลยจริงเหรอกล่องมันบั๊กไหมเนี่ยกล่องมันบั๊กไม่บั๊กไม่รู้นะอุ้ย
เดี๋ยวลักชัวรี่ แบบลักชัวรี่เก่งอวดปานแกลเลอรี่
ได้นี่มาได้ไอ้ที่ตีของสายฟ้ามาโอเค บางทีผมก็จำชื่อตัวละครไม่ได้นะครับโหขอโยเนีย
โยเนีย โยเนีย
มาไปโยเนียเลยเหรอไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นก็เกินไปนะครับโอเคตอนนี้เหลือ10กล่อง9โอเคเหลือ9กล่องฮึบโอเค8
โยเนีย
8แล้ว8ไม่ล่ะโอเคตอนนี้เหลืออยู่7กล่องครับผม7กล่องสุดท้ายนะครับโอเค7กล่องปุ๊บ1โอเคได้พัวมาขอบคุณมาก5ไอ้7 6แล้วนะอันนี้นะครับ5ไม่มี4 3โอ้โห โอ้โหแต่วิแรงอ่ะด้วยดาบอะไรอ่ะ
ดาวุตาไง
นี่เป็นแรงจังเลยอ่ะโอเคเหลือ2กล่องสุดท้ายครับผมนะโอเค2แล้วก็กล่องสุดท้ายฮึบ โอเคก็ตามคาดนะครับก็อย่าไปคาดหวังมากเลยนะ
ตั้งตั้ง
ไหน
อ่ะโยเนีย
เฮ้ย
เอาตะปูไปด้วย
โยเนีย นี่โยเนียนี่โอ้โหโคตรเท่โคตรเท่
เอาตะปู หนีเลยหนี
ขอโยเนียของเรานะครับนะก็
อ่ะเอา
โอเคอ่ะโอเคก็เรียบร้อยนะครับผมก็เสร็จแล้วนะสำหรับการเปิด Lucky Block ทั้งหมด80 กล่องนะครับก็ของที่ได้ตามนี้
รู้สึกว่าไม่ได้เปิดเลย
ทำไมมันเกลือจังเลย lucky block นี่เกลือมากเลยนะคือฝากไปบอกคนทำด้วยนะครับว่าทีหลังก็ทำให้
รู้สึกว่าไม่ได้เปิดเลย
rate มันง่ายๆหน่อยนะ rate ทำไมมันดูออกยากอย่างนะรอบที่แล้วยังดูแบบได้เยอะกว่านี้อีกนะครับแต่ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรก็แค่คู่ต่อสู้เราก็คือมุซันแค่นั้นเองนะไม่มีอะไรต้องกังวล
ใช่แค่มุซันเองไม่กลัว
ไม่มีอะไรน่ากังวลเลยนะครับก็แค่มุซันเองนะแล้วจะยังจะกินใหญ่จะกินไอ้นี่แมงมุมอีกโอ้โห
แค่มุซันเองไม่ได้กลัวอะไรเลย
ก็มันไม่เท่าไหร่ละครับนะก็โอเคประมาณนี้นะครับของที่ต้องใช้ในวันนี้ก็จะมีเท่านี้แหละไม่ต้องเลือกเยอะนะครับอ่ะคุณพร้อมยังถามแค่นี้ผมพร้อมแล้วคุณพร้อมไหม
ไม่อยากตอบพร้อมเลยแต่ว่าพร้อมก็ได้
ไม่อยากตอบว่าพร้อมก็พร้อมก็พร้อมเหอะนะโอเคงั้นมันไม่จบนะครับโอเคมามุซันก็มุซันเว้ย จะไปสู้อะไรพวกเราสองคนได้วะโอเคขอตั้งท่าก่อนตั้งการ์ดแป๊บนึงตั้งการ์ด ผมด้วยความที่ว่าเอางี้ด้วยความที่มุซันอะผมว่าเดี๋ยวมุซันมันโหดไปเว้ยถ้ามุซันโหดไปอะแล้วผมขอเพิ่ม XP ตัวเองได้ไหม อ่ะโอเคครับผมก็ ขอไปเพิ่มตัวช่วยมานิดหนึ่งแล้วกันนะทำให้พวกเราโหดขึ้นนะครับนี่อยู่ดีๆก็แบบ
อยู่ดีๆอยู่ดีๆก็เก่ง
ฝึกมาใช่ตื่นมาอีกทีก็คือเก่งขึ้นซะแล้วนะเกิดชาตินี้เก่งเฉยนะ
เก่งเฉย <chuckles>
อ่ะโอเคครับผมมาฮะพร้อมยังครับผมพร้อมยังไม่พร้อมไม่ต้องพร้อมนะโอเคถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าเราจะสามารถเอาชนะมุซันได้หรือไม่พร้อมแล้ว
เอาละ
Okay.
ก็
เนี่ยเอาเลย
ทักทายก่อนสวัสดี เอ้าคุณเปิดเลยเหรอโอ้ยเดี๋ยวโอ้โหไม่บอกไม่กล่าวกันเลยนะครับจังหวะนี้มาแล้วแล้วก็อุ้ยอยู่ไหนอะ
เปิดเลย มองหน้ามองหน้ามานานแล้วไม่ค่อยชอบเลย
ไม่ค่อยชอบหน้าเลยนี่ไม่ค่อยชอบหน้าเลยคุณอย่ากาอาณาเขตนะลืมบอกไปนะถ้าคุณกาอาณาเขตทีนี่เละนะไม่ใช่แค่
หมายถึง Muzan เลยเหรอ
ไม่ผมเนี่ยเละ
<chuckles>
<laughs> เละหมดนะครับโอเคตอนนี้จะเปลี่ยนแล้วนะนี่มีเนคอมเมนซี่สุคุนะนี่เรียกสุคุนะเลยดีกว่าเดี๋ยวก่อนขอเป็นปาอัศนีก่อนปาอัศนีนี่โดนไปซะโดนไปซะโดนไปซะอู้ผมจะตามไปใต้เดี๋ยวก่อนมาปาอัศนี
เฮ้ย เปลี่ยนปาน เต็มหน้าเลย
โดนไปสิอัศนีโหโคตรโหดอะไรโดนมากไปไหนแล้ววะไปไหนแล้วโอ้โหไปอยู่กลางนะไปอยู่กลางน้ำนี่ผมก็ตามไปช็อตคุณได้นี่ยิ่งกว่าเทพเจ้าถอ
โซสเกะ
สายฟ้านี่โอเคถ้าอย่างนั้นแล้วก็ในเมื่อสู้ปกติไม่ได้ต้องเจอสุคุนะซะหน่อย นี่ออกมาเลย มานี่
เดี๋ยวนะคุณกลางอาณาเขตอันไหนวะอันนี้ใช่ไหมโอเค
ระวังแล้วกันระวังผมขอข่วนก่อนข่วนนี่โดนข่วนไปแล้วข่วนโดนสุคุนะข่วนนี่โอ้โห มาโอ้โห double สุคุนะนะครับตอนนี้ double สุคุนะมีไฟด้วยนี่พ่นไฟแต่พ่นไฟในน้ำเนี่ยนะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอเค
เพลง
ใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับตอนนี้ผมมาแล้วไม่ต้องห่วงผมมาแล้วเร่ง เจ็บยังมุซันตอนนี้เลือดเกือบไปครึ่งหนึ่งนะครับครึ่งหนึ่งแล้วโอเคนี่เจออัศนีก่อนอัศนี นี่โอ้โห สายฟ้าโคตรแรงอ่ะมันสะใจมากนะครับโอเคไปไหนแล้ววะไปไหนแล้วมุซันไปไหนแล้วกระเด็นไปไหนแล้วอ๋ออยู่นี่เอาโดนไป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 โดนไฟอีกไฟไหมไฟอีกโอ้โหไฟอีกรอบหนึ่งไฟรอด คุณป้าก็เจ็บโอ้ยเฮ้ยผมจะตายแล้วช่วยด้วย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 โอ้โห แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วเหลือคือหัวใจโอเค มุซันแม่งก็ไม่เลิกว่ะไม่เลิกจริง กลับอีกรอบนะครับตอนนี้ใกล้แล้วมุซันเฮ้ยมาเถอะมุซันจะสู้คุณนะได้หรือไงเฮ้ยคิดว่าเป็นอสูรเท่เหรอฮะไม่เท่หรอกมาเป็นคำสาปกันดีกว่ามาเป็นคำ
แต่ ว่าแต่เมื่อกี้ใครคือคูซูนะนะ
สุคุนะพูดผิด
เออพูดผิดเลย
แหมนี่ก็ขยี้ทุกจังหวะเลยนะโอเคจนนี้มานี่ฟาดไปนี่ไป โดนปุยยำนะโอ้ย้
โอ ย
ระเบิดทีก็ยังแรงอยู่ดีว่ะโอเคเดี๋ยวลองของโดบาระหน่อยนะฮะมาละฟาดมันลูกฟาดมันอ้าวนิ่งเลย
อ้าว นิ่งเลย
โอ้ยผมก็ยังโดนยิงอ่ะนี่เดี๋ยวโดนตะปูไหมเอาตะปูไปกินเผื่ออยากจะโดนตะปูบ้างนะฮะนี่เอาไม่โดนไม่โดนเลยไม่โดน ตะปูมี damage เลยเหรอวะเฮ้ยตรงนี้ตีไปนิดเดียวใกล้ตายแล้วครับไอ้ข้างหลังก็หัวเราะตามมาหัวเราะตามมานี่อยู่ในน้ำใช่ไหมอยู่ในน้ำก็เจอนี่สักรอบนี่โอ้โหไม่โดนอีกแล้วโคตรเสี่ยงดวงโคตรเสี่ยงดวงตอนนี้มาอีกรอบหนึ่งคือตอนนี้ใกล้ตายยังเลือดเหลือ168ครับผม168 168แล้วยังไงจังหวะนี้ตอนนี้อีกนิดเดียวเดี๋ยวนั้น
Okay.
เดียวโอเคถึงเวลานัวไหมนัวแล้วผมลงไปนัวโอเคตอนนี้50ครับผม50 50 50แล้วโอเคตอนนี้แลบลิ้นแล้วไงจบยังจบ เฮ้ย นิดเดียวเฮ้ย
เฮ้ย
มันช็อตเดียวโอ้ยระบบโอ้
เฮ้ย เฮ้ยสวยตายแล้ว
ย เรียบร้อยแลกหมัดโอ้โห เป็นการแลกหมัดสุดยอดเลยนะครับผมแม่ตายไปข้างนะก็โอเคครับผมเรียบร้อยฮะสู้กับมุซันได้แล้วก็ไม่เท่าไหร่เนอะ นะจะเท่าแต่มันโดนลุมอ่ะมันก็ต้องเรียกร้องความยุติธรรมให้น้องมุซันนิดนึง
ไม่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 
อ่ะไม่หรอโอเคสมควรแล้วใช่ไหม
ไม่ไม่มีความยินดีชมอะไรทั้งนั้นอะ
สมควรโดนแล้วนะครับอ่ะโอเคครับผมหลังจากที่สู้กับมุซันเรียบร้อยแล้วต่อไปก็เป็นศึกของเราบ้างดีกว่านะก็แหมเมื่อกี้ก็เห็นกันอยู่นะว่าใครแบบฆ่าใครนะอ่ะโอเคคุณพร้อมยัง
พร้อมพร้อมมาอีก
พร้อมแล้วนะมา3 2 1เริ่มเลยตอนนี้มาแล้วแล้วก็นี่
Okay.
เปลี่ยนเป็นสุกุนะก่อนมานี่ไปไหนโอ้ยโอ้โหมาดิอะไรกันเชียวเจอนี่หน่อยนี่ เข้ามานะเว้ยเจ็บดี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 โอ้โหหลบได้เหรอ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 หลบได้ใช่ไหมหลบได้อู้เดี๋ยวผมเจ็บนี่หลบได้ใช่ไหมหลบได้ก็นี่มาเข้ามาอย่า
เก็บ หลบได้หลบได้มาดิ
<laughs> ชอบอะไรมันเหมือนบาเรียตัวนี้มาแม่งไม่โดนเลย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  นี่ มา โดนหนีไปไหน
นี่
อ่ะโดนหนีไปไหนเป็นจิงโจ้เหรอจิงโจ้
นี่ไง
เป็นจิงโจ้เหรออุ้ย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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเย็น
นี่ไง นี่ไง
นี่โดนหรือเปล่าเจ็บแหละต้องเจ็บบ้างแหละตรงนี้
นี่ไง
เอาเว้ยจังหวะนี้เจ็บแล้วเจ็บแล้วใช่ไหมแจ้เห็นนะเห็นนะมันเลือดน้อยเลือดน้อยฟาดฟาดผมฟาดนะแล้วผมฟาดแล้วผมฟาดแล้วผมฟาดผมฟาดแล้วผมซ้ำผมซ้ำด้วยผมซ้ำฮึบติดคูดาวอุ้ยอุ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนไอ้หนุ่มใจเย็นก่อนไอ้หนุ่มเลือดไม่ดีใจเย็นก่อนไอ้หนุ่มใจเย็นก่อนบอกให้ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนตอนนี้เหลือเท่าไหร่เท่าไหร่9
นี่ไง นี่ไง
9แล้ว เห็นนะเห็นนะตอนนี้เฮ้ยปัดเดียวเอาดับอีกเอ้ย
ดับที
เรียบร้อย แหมก็แบบไม่เท่าไหร่อะครับ แล้วแต่ดาบมันคือดาบอะไรอะดาบมันโหดขนาดนั้นเลยเหรอ
ดาบเดมอนไง
enchant เท่าไหร่นะ
ดาบยุตะไง
<laughs> ดาบยูตะ
ดาบยุตะ
โหดกระดาบยูตะหรือเปล่าได้นะอันนี้มันพังได้ไงอะ
นี่ไงดาบยุตะเลย
กล่องพังได้ไงอ่ะอ๋อโอ้โหโดนฟันทีเจ๊งเจ๊งหมดนะครับผมนะก็อ่ะโอเคก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมสำหรับการเปิด lucky block ในวันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับก็หวังว่าทุกๆคนจะชื่นชอบกันนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากให้ผมไปเปิด lucky block สู้ปะทะกับตัวอะไรอีกเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ตะเกียบซีขอตัวลาไปก่อนถ้าเกิดว่าชอบจะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
Okay.
ไว้เจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้โอ๊ย แล้ววันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับผมบายจ้า บ๊ายบาย นี่
ไป
โดนไปซะ